ความผูกพันที่รู้จักกับคุณอาไพโรจน์มานี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาบอกตอนสองโมงกว่า ช็อกไปพัก ก็ คือมันเพื่อนรักอ่ะ คือตอนเขาเจ็บเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูแลเขาไม่มีเวลาจะไปหาเขาเพราะเราก็ยุ่งกับคุณทุม เพราะตอนนั้นทุมก็ล่อแร่ล่อแร่ แต่จริงๆเราความสัมพันธ์ระหว่างผมกับโรจน์เนี่ย สนิทกันมาตั้งแต่โรจน์ยังไม่เข้าวงการตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนพละตอนนั้น ตอนนั้นผมทำงานทีวีช่องสี่ผมสนิทกับคุณพ่อเขา เราสนิทกันมากแล้วเขาก็ไปหาพ่อเขาทุกเย็นทุกเย็นจนทั้งได้รู้จักกันแล้วก็สนิทกันมาตลอด
แล้วพอเข้าวงการมาได้ร่วมงานกันยังไงบ้าง
เยอะมาก แสดงกันมันเยอะมากแล้วผมทำละครเองกี่เรื่องกี่เรื่องผมก็ต้องเอาไพโรจน์เล่นเพราะมันเป็นเพื่อนรักอะทำไงอะ ผมก็เนี่ยผมไพโรจน์กรุงเจียรศักดิ์เนี่ยมันตัดกันไม่ได้หรอก
ถ้าพูดถึงแบบว่าภาพจำในการแสดงของอาไพโรจน์นี่คือโดดเด่นยังไงบ้างสำหรับในสายตาของอาค่ะ
โรจน์เป็นคนเก่งนะผมจะบอกให้ผมยังสู้โรจน์ไม่ได้เลย โรจน์เล่นได้ทุกบท โรจน์เป็นได้พระเอก ตลกก็เล่นได้ โศกก็เล่นได้ผมยังแพ้โรจน์ว่าผมเป็นพระเอกไม่ได้แต่โรจน์ได้ทุกอย่าง ที่สำคัญโรจน์เป็นคนที่มี นิสัยดีมากๆ เพื่อนฝูงเนี่ยโรจน์ไม่เคยให้ร้ายเพื่อนไม่เคยนินทาว่าร้ายใคร ผมบอกว่าถ้าใครโดนไอ้โรจน์ด่าเนี่ยหมายความว่าไอ้นั่นน่ะแย่ที่สุดละ
ผลผลงานเด่นๆที่เรายังจำได้อยู่ครับอาลองมีอะไรบ้าง
ดวง
ดวง
เรื่องดวงเนี่ยแหละ
เมื่อพศอะไร
โอ้จำไม่ได้แล้วจำพศไม่ได้แล้ว
อันนี้ที่เราจำได้เป็นเพราะอะไรเพราะเรามีความผูกพันกัน
คือ ผมเป็นคนพูดกับมันเองนะว่า แต่ไม่รู้อาจจะเป็นความคิดเราล้อกันเล่นอ่ะบอกไอ้โรจน์ ถ้าเป็นไปได้เองไปซื้อหนังเรื่องดวงมาเก็บไหมนะ เพราะพี่เปียกแล้วเขาเอาชีวิตมึงไปเขียนแต่เขาก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิต ว่ามึงจะเป็นยังไงแต่เขาเขียนให้มึงล่วงหน้าไปแล้ว
อืมก็เป็นเหมือนเรื่องราวของ ชีวิตของอาไพโรจน์เองเลย
มัน มันมันบอกไม่ถูกอะนะ มันมันก็เฉียดเฉียดน่ะ คือตอนนั้นคือ ช่วงที่เขาดังเนี่ยมันก็มีมั่งอะผู้ผู้ชายอะนะ แล้วมันเพิ่งจะเข้าวงการมันมันก็ต้องมีเกเรตัวเราเองผมเองผมยังเกเรเลย ผมเกเรยิ่งกว่าโลดอีกแต่มันก็แป๊บเดียวคนเราเนี่ยพอมันมีวุฒิภาวะ มันรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดมันก็ปรับตัวมันเดี๋ยวนี้มันก็เข้าที่เดิม มันก็กลับมาเป็นคนที่มีวินัยเหมือนเดิม
เรียกว่าใจหายเลยใช่ไหมคุณอาในฐานะผูกพัน
ช็อก ช็อกไม่ช้าช็อก ลูกถามพ่อเป็นไรนั่งนิ่ง ยุ้ยถามพ่อเป็นไรบอก ลุงโลดไปแล้วลูก นั่นคือต้องบอกว่า ความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันเนี่ย มันมากจนไม่รู้จะพูดว่าไง
กี่ปีคะคุณอาความผูกพันที่มี
น่าจะผมอายุสิบหกมั้ง โลดน่าจะอายุประมาณสิบเก้าอ่ะตอนนั้นอ่ะ
กันก็ ห้าสิบ
ก่อนก็เข้าวงการอ่ะเขายังเป็นนักเรียนพละเพิ่งจะจบเพิ่งจะจบปีสุดท้ายพละตอนนั้น
ถ้าแบบวันนี้กับจะพูดกับอาโรจน์ได้นี่เราอยากจะบอกอะไรกับอาโรจน์ไหม
กูรักมึงที่สุด มันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆผมกับกรุงศรีวิไลเนี่ยรู้ดี ไม่มีใครคบไพโรจน์ได้ลึกซึ้งเท่าผมกับกรุงศรีวิไล ผมนั่งรถมาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมต้องเจอกรุง แล้วขึ้นมาก็เจอจริงๆคือมันทิ้งก็ไม่ได้อะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ